ดีคร
สวัสัดีค่ะ
บวันนี้ผมจะมา มา
มา
อธิบาย
อธิบาย
อุปกรณ์การทำรถครับ
อุปกรณ์ การทำ
หนูจะทำอะไรกัน
ค่ะ
ทำรถครับ
ทำรถค่ะ
นี่มันมันอุปกรณ์มี
รถอะไรอะลูก
เพลาแล้วก็เฟืองขับ เนี่ยเฟืองขับก็เพลาเพลาแล้วก็ต้องรอโซกโซกอ่ะกับโครงแล้วก็เครื่องยนต์ของเครื่องตัดหญ้าครับ
อืมหนูจะใช้เครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าทำรถเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับเอามาเอามา
มันจะได้ไม่แรงมากครับ
อื
เครื่องอื่นมันจะแรงเกินไปครับ
ม อ
เครื่องอื่นมันจะแรงเกินไป
ืม
มันก็
แล้วเพลามันจะเอาเอาไม่ไหวครับ
อืม
มันก็เอาไหวแหละแต่มันก็
อาจจะหักง่าย
อืม
แต่พี่ว่าก็ไม่ค่อยหักง่ายหรอกมันก็ได้แต่มันก็แรงเกินไปมันแรงไปเนี่ยมันแข็ง
มันก็แข็งแรงอยู่แหละ
อืม
แรงเหล็กเส้นเบ้อเร่ออย่างนี้
อืมอ่ะแล้วยังไงต่อลูก
จริง แล้วเราก็โพลีโพลีครับฮะถือถืออันนี้พี่หน่อยได้ไหมยกขึ้นไปยกขึ้นไปสูงๆเลย
อืม อืม
ยกขึ้นไป
นี่
อ่ะ ยกขึ้นไป
เฟืองมันทดเหรอพี่พี่ที่อันเนี้ยมันอันเล็กแต่เฟืองนี้เฟืองมันใหญ่เหรอ
ไปครับ
อ่ะเพราะอะไรอะลูก
เฟืองมันเขาทดไว้เหรอ
ใช่เฟืองนี้กับเฟืองนี้
อธิบายอะไรนะเฟืองเฟืองทดเมื่อกี้ที่หนูบอกเฟืองทดให้แม่ฟังหน่อย
เฟืองใหญ่เนี่ย
ครับ
หมุนสิบเฟืองเล็กหมุนแค่ห้าครับ
เพราะอะไรอะลูก
เพราะว่าเขาเขาทดเฟืองไว้ครับ
เขาทดเพื่ออะไรอะครับ
เขาทดเพื่อว่าถ้ามันหมุนแบบเท่าๆกันเลย
อือหือ
รอบมันจะสูงไป
อืม
เขาเลยทดไว้รถใหญ่ก็ต้องทดใช่ไหมพี่พี
อ
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์
ื ม
รถทดหรือเปล่าเพราะพี่ไม่ได้แกะมาดูซะหน่อย
อืม
ครับหนูหมุนอันนี้เป็นสิบสิบรอบแล้วอันนี้ยังหมุนได้แค่ห้ารอบเองครับ
อ๋ออันเล็กมันหมุนช้ากว่าเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่ ถ้าใส่เครื่องตัดหญ้าปุ๊บแล้วก็จะหมุนปิ้วปิ้วปิ้วเลย
ค่ะจ้ะ
พี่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 
อื ม
เนี่ยได้ไหมบอกให้จับโซ่ไว้ให้พี่ อันล่างบนลบลบลบ อ่ะโอลิถือ นี่เพลาครับกับเฟือง โบลีมานี่โบลีมานี่
เด็กๆจะสร้างอะไรกันนะสร้างรถ
นั่งรถครับ
ล่างรถ
เองดึงขึ้นไปอีก ละเอียดสูงมากเลย เฮ้ยสูง
สูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
แม่อยากเห็นจังเลย หนักใช่ไหมโบลี
จริง
แล้วรถมันหนักมากเลยนะเนี่ย
มันก็หนักพอประมาณแหละครับ
มันก็หนักพอประมาณแหละคนยกไม่ไหวอะ
อืม
หนักพอๆกับ
แต่หนูหนูก็งงอยู่ว่าจะไปขับหลังสวนยังไงก็ไปไม่ได้
อืมอ่ะถ้าถ้าทุกอย่างมันหนักอ่ะมันจะไอ้นี่ได้ไง
โบลีอย่าขยับ อย่าขยับต่ำลงมา ดึงขึ้น ดึง ดึง ดึงอีกพ่อนี่ครับ พอเฟืองขับนี้มันหมุนใช่ไหมครับนี่
ครับ
แล้วมันก็จะมาหมุนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเนี่ยพอสมมติโซ่หมุนมันจะมาหมุนเฟืองล่าง ให้เฟืองล่างหมุน
ครับ อื
พอเฟืองล่างหมุนเสร็จ
ม
มันก็จะมาเฟืองล่างมาจะติดกับเพลาและ
ครับ
เพลาก็จะหมุน และลูกล้อจะอยู่ตรงปลายสองด้านลูกล้อก็จะหมุนด้วยครับ
ครับ อืมจะทำให้รถขับเคลื่อนได้เหรออ้าวแล้วแม่เห็นหนูมีเพลาคนละสองอันน่ะแล้วอีกเพลาอีกอันนึงจะไปหมุนได้ยังไงล่ะลูก
ใช่ ก็ทำรถคนละคันไงคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็อันเนี้ยหนูคล้องไว้มันเป็นเพลาแค่อันเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเพลาอีกอันนึงอ่ะจะไปหมุนตรงไหนอ่ะ
เราแค่ขับขับเคลื่อนสองหลังไม่ได้ขับหน้าครับล้อหน้าก็เป็นแค่ล้อเลี้ยวครับ
อ๋อคือหนูทำแค่อ๋อแค่เอาเพลาใส่ล้อเฉย
ใช่ครับ
รถหนูขับเคลื่อนล้อหน้านะ
ๆอ๋อ
ล้อหลังที่ล้อหลัง
พีพีทำเคลื่อนล้อหลัง
ใช่
หนูล้อหน้า
อ๋อโปลีทำขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วเราแล้วเราทำขับเคลื่อนสี่ล้อเลยไม่ได้เหรอลูก
ได้ครับ
ได้ครับแต่ยังเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นหนูยังคิดไม่ออกว่ามันทำยังไงถ้าเราไปขับขึ้นล้อหน้าหนูทำได้นะแต่มันจะเลี้ยวไม่ได้เพราะโซ่มันจะดึงไว้
อืม อ๋อ
ก็เลี้ยวล้อหลังไงล้อหลังก็เลี้ยวไม่ได้
เลี้ยวล้อหลังแล้วรถมันจะมันจะเลี้ยวตามเหรอโปลีสมมติล้อหลังเราเลี้ยวแต่ล้อหน้าเราไม่ได้เลี้ยวอย่างเงี้ย
ตามครับหนูเห็นรถโฟล์ลิฟที่โรงงานเขาเลี้ยวล้อหลังครับ
ตามครับ
เหรอ
รถบักกี้ก็เลี้ยวล้อหลัง
เอ้าเหรอ
ครับ
อืมแม่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ครับแล้วทำไมแม่ไม่รู้อะไรอย่างนี้เลยอะครับ
<laughs> ก็แม่ไม่รู้อ้าวแล้วแล้วเราขาดอะไรอีกอะลูกที่เราจะต้องทำอะหนู
มัน มันมีอย่าง
ขาด
จะเอามาทำ
นี้อีกชุด
ขาดโช้คครับ
มันมันมันมีอย่างนี้อีกชุดหนึ่งเพราะว่ารู้ไหมครับมันมีสองชุดแบบเนี้ยเนี่ยเฟืองกับเฟืองสองอันเนี้ย
ไม่รู้ครับ ครับ
เพราะว่าจะทำรถสองคันไง
อ๋อของโปลีคันหนึ่งพีพีคันหนึ่ง
และขาดโซ่กับโครงเหล็กครับ
อืมก็ใช้ได้เลยเหรอลูก
แล้วก็ลูกล้อครับ
อืม
แล้วหนูไม่แต่ตรงนี้มันจะใส่ล้อได้หรือเปล่า
อีกสองสามวันก็น่าจะเสร็จครับ
ถ้าเรามีอุปกรณ์
ใช่ครับ
อืม
แต่วันนี้ก็ได้โซกโซกกับเหล็กแค่นี้แล้วพรุ่งอาจจะเสร็จวันนี้เลยได้เล่นพรุ่งนี้ก็ได้
อืม อืมอุปกรณ์ครบก็ทำได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วไอ้ตรงพวกเชื่อมเชื่อมหนูจะทำยังไงล่ะลูก
ก็ไปจ้างเขาเสื่อมไงครับ
อ๋อโอเค
รถโฟร์วีลเหรอ
มันมันมันจะออกออกออกมาแล้วมันจะเป็นรถอะไรอะลูก
ไม่เจ็บฮะ
รถทรงโกคาร์ทอะครับ
อ๋อรถทรงโกคาร์ทอื
ทรงโกคาร์ โก
มแล้วหนูอือหือ
แต่มันก็เป็นง่ายๆอะครับมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมอันนึงรถแต่หนูไม่ได้แบบทำแบบพวกเหมือนรถโก
อือหือ
แป๊บนึงนะ
คาร์ทขนาดนั้นหรอกหนูทำแบบ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
อืม
ง่ายๆเลยครับ
มาครับ
อืม
ทำแบบง่ายๆเลยครับ
แม่
ครับ
แป๊บนึงนะหนูมานะครับ
ไปไหนครับ
ไปตัวนี้ครับเฟืองขับนี่ครับ
ครับ ครับ
ครับยกตัวนี้พี่หน่อยครับ
ครับ
นี่หนูเป็นคนสั่งพ่อซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างนี้กันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหนูรู้ได้ไงอะว่ามันมีอะไรบ้างเงี้ย
บางอย่างพ่อก็ช่วยอธิบาย
อ
ต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้นิดนึงหนูก็คิดเองด้วยครับ
ื ม อืม
ยกขึ้น ยกขึ้น
อันใจหมุนได้แค่
นี่
อันใจหมุนได้เป็นสิบสิบรอบแล้วอันเล็ก
บลี
ไอเธอคะวันนี้มี
ไม่ได้หมุน
ขึ้น
ตากผ้านะลูก
นี่บลีลองหมุนดูหมุนเฟืองใหญ่อะ
ฮะ
หมุนเฟืองใหญ่ เห็นไหมหมุนได้ปะ
ขอดู
หมุนดูนะ แม่เห็นไหมไอตัวนี้มันจะหมุนน่ะนั่นน่ะตัวข้างล่าง
ไหนอะ ไหนตอนน้องรีหมุนน่ะเหรอ
ใช่มันเหมือนจักรยานนะครับ
อืมใช่มันเหมือนตรงไอ้นี่จักรยานใช่ไหม
อันเนี้ย
ใช่ครับ
แค่คิดอันเนี้ยคือที่ปั่นเราปั่นปั่นปั่นไปอันเนี้ยคือขาปั่นเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็หมุนเครื่องตัดหญ้าคือขาเราก็มาหมุนตัวเนี้ย
โอ้ยหลุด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 
พอหมุนตัวนี้เสร็จ
อือฮึ
ก็จะมาหมุนตัวนี้เหมือนหมุนเฟืองนั้นอะ แบบจักรยานอะแล้วก็จะมาหมุนล้อหลังแล้วให้ล้อหมุนอะ
ครับ อืมหนูก็จะทำคล้ายๆอย่างนั้นแหละการการการทำงานของมันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
คล้ายๆจักรยานนั่นแหละ
อื
แต่แค่เปลี่ยนกำลังขาเป็นกำลังเครื่องยนต์
ม
โอ้ย
อืม
หลุด
เดี๋ยววันหนึ่งหนูอยากรู้เครื่องยนต์รถใหญ่หนูบอกแม่นะลูก
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อมาทำกันไหม
เอาครับ
เอา
เอาไหม
เอาครับ
เอา
รอหนูพร้อมก่อนนะหนูบอกแม่นะ
ครับครับ
โอเค
อาจจะพร้อมวัน
บายบายแม่รอดูรถอะไรนะรถอะไรนะ
โกคาร์ท
โอเค
ครับบ๊ายบายไม่ใช่โกคาร์ทครับจักรยานครับ
ของพวกหนูนะครับ อ่ะ <laughs> จักรยานเครื่อง
ใช่ครับบ๊ายบา
ใช่ครับ
<laughs> บ๊ายบาย
ย